เขาหมายเลขโทรศัพท์มาให้ เขามาให้ คันสิโทรไปก็โทรไปเด้อว่าซั่น
กราบสวัสดี FC แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านทุกคนครับ ยินดีต้อนรับ FC แฟนคลับแฟนช่องเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ FC ครับ มื้อนี้ก็มาตามต่อแนวทางของปู่กว้างปักกดครับ FC ครับ ก็มาฮอดมาถึงแล้วครับเนาะ FC ก็เข้ามามื้อนี้ก็แอดก็เลยได้นำน้ำกับพร้อมข้าวสารอาหารแห้งนะครับเนาะ จากคุณพ่อเสงเป็นสะพานบุญ อำเภอกุดจับนะครับ เพิ่นอยู่ในตลาดนะครับเนาะ เพิ่นให้แอดเป็นสะพานบุญมา แอดก็สมทบทุนไปอีกส่วนหนึ่งเนาะครับเนาะ มอบให้ปู่มื้อนี้ครับ FC ครับ กะ FC กะมื้อนี้ก็ตามแนวทางของปู่เช่นเคยนะครับเด้อ FC ครับ เข้ามาแล้วกะอย่าลืมให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับเนาะ FC ครับ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันอีกอย่างครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ FC ครับ เอา บาดนี้ตามไปหาปู่เพิ่นสิเว้าอิหยังให้สู่ฟังครับ FC ครับ
ดี ท่านตอนนี้ดินดาน ขอให้ท่านคนนี้สิ่งสุขทั่วประการ ว่าชาตินะชาติ ตลอดชาติทั้งชีวิตจนความหมดทุกข์ เธอบรมสุขปานุการกนานุเถิด
สาธุ
ทางวิธีทางทุมังเก็บเบ วัฏวิจตุสัพพิปิสังกปา จันโทปนะโสยถา มณิโชติโส ยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พลัง
สาธุ สาธุ
ว่าหยังก็บ่ได้
โอ้ ปู่ยัง
ปาฏิโมกข์ก็บ่ได้
หาย โอ้
ยังบ่แลง
ครับ
บางมื้อว่าได้ยังบ่แลง
ครับ
ยังบ่สวยปาฏิโมกข์บ่ได้เลย
โอ้ ครับผม
ว่าคือมันไอจังซี่แหละ
ครับ
ดันขึ้นมาไอ ไอ ไอ เซา
โอ้
บ่ว่า ไปยังบ่แลงก็ เมื่อคืนว่าจบอยู่เมื่อคืนเนี่ย คืนว่าบ่จบเมื่อคืนว่าเนี่ย เอาสิใครดีที่ว่า ว่างมาก ว่าง 5 ทุ่ม 6 ทุ่ม 6 ทุ่มกว่า
ครับ
เอาแค่นี้ล่ะ แกล้งมับ
โอ้
ไอ ไอ ไอเสือ
โอ้ ครับ
บ่เป็นหยัง ทุกอย่างดีเบิด
ครับ
เป็นไอเสือ
บาดนี้หายใจคล่องบ่ปู่
เวลาจะว่านี่มันหนุนขึ้นมาโลด
ครับ
ว่าจังว่าเนี่ย เวลาก็ออก ออก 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 ออกโลดนี่
ครับ คือ
คือว่ามันบ่มักดีบ่ แม่มึงเอ้ยว่า
ปอดปู่บ่ดีเด้อครับ FC ครับ เพราะว่าไอเขาหนักๆเนาะครับเนาะ ปอดปู่ก็บ่ดี เครื่องสิเป็นยา แก้แพ้
เลขหวยเขาก็
อืม
โอ้ยพอบ่นั่นเว้ย มันบ่ได้ตั้งคำว่ากระเบนนะ
ครับผม
คือแต่เก่าเขาได้คำว่ากระเบนแล้วบ่เป็นนั้นเป็นนี้มันว่ามันได้ดีแล้ว
อืมครับ
มันก็บาดออก75บอก6บอก65บอก75อ้าวว่า
อืมครับ ผิดไปแต้มหนึ่งเนาะปู่เนาะ
เออ
ครับผม
มันเป็นบริษัทระดับซุมื้อน่ะ
ครับ
บ่ได้ว่าบ่ได้ตั้งใจ
ครับ
คิดว่ามันสิเป่า22นั่นล่ะ
อืมปู่มัน
สิเป่า22
เป่า22หมดติ
เออ
อืม
222 3ตัว
โอ้
อาจจะมาเบิด
สองสามตัวพุ่นน่ะ
เนี่ย
โอ้
คิดว่าจะเป่า22นี่ได้ยินพลาดพลาดผิดๆแต่บอกว่าแต่ว่าก็บ่ทันแน่นอนดอก
ครับผม
เนี่ย
อันเขามาบอกบ่ปู่
ฮะ
เขามาบอกปู่บ่
ใช่ก็
เขามาบอกปู่บ่
เขามาบอก เขาเว้าให้ฟังให้เขานั่นล่ะ
ครับ
เพราะบ่แม่นว่าเขาหมายเลขโทรศัพท์มาให้ เขามาให้
โอ้
คันสิโทรไปก็โทรไปเด้อว่าซั่น
โอ้
222 222 222 เบิด
โอ้
เอ้า มันมีได้สองหรือว่าตกหม่องมันว่าซั่นเขาว่า
เออ อ๋อ
ตกหม่องมันว่าซั่น
ตกหม่องมันบ่ติ
เออ โทรศัพท์
ครับ
เขาว่าให้โทรไปหาเขาว่าซั่น
ครับ
บัดนี้มีแต่ 22 เบิด
22 เบิด เอา 22 บ่มีตัวกลับเลยครับ เอฟซีครับ 22 ก็เลยว่ามันสองสามตัว อันผู้เอาเบอร์โทรศัพท์มาให้ผู้ใดปู่
ฮะ
ผู้เอาเบอร์โทรศัพท์มาให้ผู้ใด
บ่ทันมี บ่ได้มีหยัง
ครับ
เออ
อันว่าผู้ผู้เพิ่นเอาเบอร์โทรศัพท์มาให้ปู่นี่
บ่มีหยัง เออ เออ
ผู้หญิงผู้ชาย
คันมาก็สิ ปกติแล้วมันก็สิ 223
ครับ
322 ไปจังซี่ล่ะ
โอ้
คำว่าโทรศัพท์ แต่ว่ามันบ่มี
ครับ
ยังบ่ทันมี
ครับ บ่ทันมีเนาะ ครับผม อันพ่อใหญ่กุลาบ่ปู่เอามาให้
เออ
พ่อใหญ่กุลาบ่คือแม่ชี
ผู้หญิงเสียงผู้หญิงเขา
เสียงผู้หญิงคือเก่า
เออ ที่เป็นตัวแทนพ่อใหญ่กุลาหรืออยู่แทนปู่ไปบวชกับพระจัก
ครับผม
เออ
โอ
พ่อใหญ่กุลา
้ พ่อใหญ่กุลา
บ่ค่อยลงมา
ครับ ครับ
มาเสียลงมาอยู่ดอกล่ะแต่บ่เห็นจักเที่ย
ครับ ครับผม
พี่เฮาพี่แต่ผู้หญิงล่ะมา
ครับ
ผู้หญิงก็ดูผ้าถุงลายรองสีแดงๆผู้นั้นล่ะมา
ครับ เออครับผม
ประจำ
ครับ ปู่มีน้ำมูกไหลอยู่บ่
เออ ฮะ
น้ำมูกไหลบ่เป็นน้ำมูกบ่
แล้วก็
เป็นน้ำมูกบ่น้ำมูกไหลบ่
มี
มีอยู่บ่โอ้เดี๋ยวผมจะได้เอายาให้ปู่
อยู่ แต่ว่ามันห่างเพีย
ครับ
มันดอกพวกเขาดอกมันตัน
โอ้
มันอ่าน
ครับผม
เอออ่านเนี่ย
โอ้อย่าดมบ่ได้ครับอันนี้อย่าดมบ่ได้เด้อปู่
มันอ่านแล้ว เห็นบ่
ครับแห้งดมแห้งตัน
มันอ่านมันตันมันละ
ครับผม
ดังอ่ะเป็ดเป็ด
ครับเดี๋ยวผมสิเอายามาให้ปู่มียาอยู่ชุดอยู่
มาหลายกะ
ครับปู่เป็น
แม่ยายของว่าของเขาละ
เพิ่นเอิ้นว่าเป็นไอโกนเนาะครับมาสมัยนั้นไอโกนไอแห้งๆอยู่ตลอดแอดบ่ได้มาหาเพิ่นเป็นอาทิตย์หนึ่งเพิ่นว่า4มื้อบ่ได้นอนเลยว่าซั่นครับ FC ครับบ่ได้มาเป็นอาทิตย์เนาะครับเนาะก็บัดก็สิเที่ยวมาหาปู่เรื่อยๆแหล้วครับมาเบิ่งอาการของปู่อยู่เนาะครับเนาะแต่ว่าเลขของปู่งวดนี้มีนะครับ FC ครับเลขของปู่งวดนี้เพิ่นมีแปลกๆนะครับเด้อ FC ก็เบิ่งเอาเนาะครับเนาะครับเอาเห็นอยู่ดอกนะครับเนาะนะครับ เป็นครับเป็นตัวเลขที่ว่าเขาเอาเบอร์โทรศัพท์มาให้ปู่ว่าซั่นครับ FC ครับ2222มีแต่22ว่าซั่นครับ6ตัวโอ้ย10ตัวครับมีแต่22ก็เลยว่าคันเป็นจังซี่ก็สิบ่แม่น2332บ่ครับเป็น22นะครับนะ FC ครับFC ก็ตัดเล่น2ตัวเด้อครับเด้อของปู่งวดนี้มี23 32นะครับเนาะ FC ครับ อ๋อครับผมคือปู่ฉันข้าวมื้อเช้านี่ครับ FC ครับ ปู่เพิ่งฉันข้าวไปเนาะครับเนาะก็เลยหลังอาหารประมาณ1 ชั่วโมงได้หรอกครับบ่เป็นหยังครับ FC ครับ นะครับเนาะ ประมาณ1 ชั่วโมง ของปู่ได้งวดนี้นะครับเด้อ FC ครับแต่ว่าต่องวดก็สิมาหาปู่อีกทีนึงนะครับเนาะบ่แม่นครับโค้งสุดท้าย แต่ว่าของปู่นี่บ่ค่อยเปลี่ยนแปลงเลยครับ FC ครับ บ่ค่อยเปลี่ยนแปลงเนาะครับเนาะ ก็เลย ตลอดนะครับตรงตลอดงวดได้ปู่สิบ่ฝันพร่ำเพรื่อฝันหลายอย่างคือเขามาบอกทีเดียวก็แล้วเลยเสร็จเนาะครับเนาะ FC ครับ อันบ่มีคนมาหาปู่เลยบ่ปู่
ฮะ
บ่มีคนมาหาปู่เลยบ่
บ่
อืม
<coughs> แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันกำลัง
ครับ
เป็นนั่นเป็นนี่อยู่กะ บ่คักบ่ได้แล้ว
ครับผม
คันบ่เป็นนั่นเป็นนี่ได้เท่าไรกองกันดีแล้วนั่งสมาธิก็บ่ได้ไหม
อืม
มันจะหันขึ้นมาเลย
ครับโอ้ปู่นั่งสมาธิก็บ่ได้
ก็เคยแต่ว่าบ่ได้นอน
ครับผม
บ่ได้นอนเลย
ครับ ปู่เพิ่นว่านั่งสมาธิก็บ่ได้นะครับ
ห้ามื้อแล้ว
บ่ได้หลับได้นอน
5 มื้อ 6 มื้อแล้ว
สิแม่นตั้งแต่แอดไปตัวครับ5 มื้อ 6 มื้อเนาะครับเนาะ บ่ได้นอน ออกพรรษาบอกปู่ด้วยจะไปยาม มาแต่ฉะเชิงเทราครับผมปู่ ออกพรรษานี่เพิ่นว่าสิมาจากฉะเชิงเทราเพิ่นสิมายามปู่
ไป
FC ครับ
เด้อ
ครับผม
ถ้าอาจารย์
ครับผมFC เพิ่นสิมายามว่าซั่นว่า
ดีแล้วดีแล้ว
พอดีออกพรรษาก็สิเฮ็ดห้องน้ำแล้วเนาะปู่เนาะ
เออ
ก็เฮ็ดห้องน้ำสามห้องนี่ก่อน
ดีแล้ว
เฮ็ดหม่องนี้เนาะปู่ห้องน้ำเนาะ
ฮะ
ห้องน้ำเฮ็ดหม่องนี้เนาะ
ห้องน้ำ
ครับ
เนี่ย
ห้องน้ำให้โยม
เจ้า
ครับเฮ็ดหม่องนี้เนาะปู่เนาะ
ก็จะเป็นหยัง
ครับผม
ไปเฮ็ดแถวนี้ก็ได้
ครับผม ครับ ก็เฮ็ดบ่โดนนะครับห้องน้ำสามห้องแต่ว่าบ่มีห้องพักครับ FC ครับ ห้องพักก็สิกุฏิก็สิแล้วพอดีเนาะครับเนาะ FC ครับก็คันมาพักก็มานอนอยู่กุฏินำปู่ก็ได้ดูด้านนอกครับ FC ครับ นะครับเนาะ สิได้ก็โอ้ยดีบุญดีใจนำหลายครับ FC ที่สิเข้ามา เยี่ยมยามปู่ครับ FC ครับ ดีใจนำเด้อครับเด้ออนุโมทนาสาธุบุญนำกันเนาะครับเนาะ ก็มี ห้องน้ำก็ ถ้าสร้างครับ FC ครับให้สร้างคนมาเคลียร์พื้นที่ก่อนเขาสิเอาหินลงได้ แสดงว่าสร้างเพิ่นกับยังยากงานอยู่บ่ครับ FC ครับบ่เห็นมาเนาะครับเนาะ บอกเพิ่นแต่ทีแรกแล้วว่าให้มาแล้วก็มาเคลียร์พื้นที่เอาไว้ได้เอาหินมาลงเพราะว่าหินก็ยังอยู่4รถเนาะครับเนาะเพิ่นพอเอามาให้ ครับ แล้วก็สิคันหินเข้ามาปุ๊บก็สิถมหม่องใดที่ว่าบ่ทันได้ถมครับ เอฟซี ทางนะครับเนาะ ทางนั้นก็สิเฮ็ดเอาหินเข้ามาให้ได้ตลอด ค่อยเฮ็ดไปเนาะครับ เอฟซี ครับ ครับผม สาธุ สาธุครับ อนุโมทนาสาธุบุญนำครับ เอฟซี ครับ ทุกคนทุกคนนะครับเนาะ เพิ่นสิมาเยี่ยมมายาม อนุโมทนาสาธุบุญนำ
ออกพรรษาแล้วสิพาไปหาบ่อนมันสิได้
ครับผม
บ่อนประกันเลย
โอ้ ครับ
แต่เดี๋ยวอันนี้สิประกันบ่ได้ดอกเนี่ย
ครับ
ตรงที่เสียด
ครับ
บ้านนั้นหัวนาคำ ยายโถ
ครับ
ยายโถนะครับ ลูกที่เสียด
ครับผม
บ้านพัดดอนก็บ่ปานใด
ครับ
แต่ว่าบ้านโคกราชนี่บ่ไป
โอ้ บ่ไปบ่ปู่โคกราชนี่
บ่ไป เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดบ่ติดแล้ว
ครับ ปู่ออกพรรษาแล้ว ปู่สิพาไปเดินสายครับ เอฟซี ครับ เอาตัวดีนะครับเนาะ
บ่ได้ยินว่าประกันรถแล้วจบเลย
ครับ เพิ่นว่าสายบุญออกพรรษาแล้วสิมาหาหลายอยู่เด้อปู่เด้อ ออกพรรษาแล้วนี่ สายบุญเพิ่นสิมาหาปู่หลายอยู่ ครับผม
ออกพรรษาแล้วมีหมู่มากอะอยู่ไปก่อน
ครับผม
สิพาไป มันนั้นก็จะไปพาไปเที่ยว
ครับ เดี๋ยวผม
สิตะแบงก็เด้ปัดปาดแต่ว่า
ครับ
มีพระอยู่หนึ่งมาอยู่หั่น
ครับ
เขาเจ้าบ่รู้เรื่องกับมัน ผู้เพิ่นมรณภาพอยู่หั่น
ครับ
เพิ่น เขาเจ้าบ่รู้เรื่องกัน สงสัยเขาเจ้าอยู่นอนกุฏิหลังนั้น
เขา ครับผม
กุฏิหลังนั้น ปู่กุฏินั้น ปู่สร้างวัดละเฮ็ดน่ะ เพิ่นละมรณภาพอยู่หั่น
ครับผม
เที่ยวไปกวาดไปอย่างนี่เขาเจ้าเพิ่นละไว้ บ่ให้เขาไปนอนนี่
โอ้
มี ครับ วิธีเบิ่งอยู่ เฮ็ดหลายมื้อ ไปกวาดทำได้สิไปนอน
ครับ
วางจานบอล เขาจะมาแลกว่าใครพดใบไม้เลย
ครับ ก็คือนี่คือเป็นตัวเลขของปู่นะครับเนาะ เอฟซี ครับ ก็ขอขอบคุณขอบคุณเอฟซีทุกท่านนะครับเด้อที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวย ให้ร่ำให้รวยกันทุกคนทุกคนนะครับเนาะ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี เป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา ให้สมบูรณ์ด้วยรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติทุกทุกคนนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงส่ำนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีงามครับ